สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันธุ์ไม้นะครับ ครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับหมู่สี่รุ่นห้านะครับตำบลป่าเด็งนะครับก็สวนทุเรียนสวนนี้นะครับอายุประมาณปีกว่าๆนะครับเพื่อนๆก็มีประมาณ สี่ห้าร้อย ต้นนะครับเยอะมากเลยนะครับแต่อาการที่เห็นนะครับอย่างต้นนี้นะครับเราได้มาทำไว้เมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะครับวันนี้ครบรอบเจ็ดวันนะครับจากการหว่านแร่ของเราไปในโคนนะครับหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับแล้วก็ฉีดพ่นด้วยแร่บีโกของเราตั้งแต่พื้นดินนะครับแล้วก็ลำต้นตามโคนนะครับแล้วก็ตามยอดตามใบฉีดหมดนะครับอาการทุเรียนต้นนี้นะครับที่หลักๆที่ลูกค้าที่เจ้าของเขากลัวก็คือตัวนี้ครับเป็นก้านธูปนะครับแตกมาแล้วเป็นก้านธูปแตกมาแล้วเป็นก้านธูปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆยอดไม้ยอดหงิกยอดดำนะครับไปต่อไม่ได้เลยนะครับครับหลังจากโดนบีโกไปเจ็ดวันนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ยอดใหม่ที่แทงมานะครับ นะครับ ก็บ่งบอกถึงความสวยงามสมบูรณ์ของยอดใหม่เลยนะครับสวยอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากโดนบีโกของเรานะครับในระบบรากชัดเจนนะครับแก้ไขระบบรากอย่างชัดเจนเลยนะครับบล็อกเชื้อราฆ่าเชื้อราในดินนะครับเพิ่มออกซิเจนในดินทำให้รากเดินต่อหาอาหารได้เก่งนะครับส่งผลมาถึงยอดนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับยอดใหม่ที่ยอดยอดที่เขาตายตรงนี้ครับที่เขาตายไปก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้เจ้าของต้องตัดทิ้งนะครับแล้วก็เนี่ยครับ เนี่ยใบใหม่นะครับที่ขึ้นมาเขียวๆเนี่ยครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้คือเป็นใบใหม่เป็นใบใหม่นะครับเดี๋ยวชุดนี้จะจะออกมาเป็นทรงพุ่มเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเขียวๆเป็นตาตานี่ครับเป็นใบใหม่หมดเลยนะครับนี่ครับแตกหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ที่จริงเราต้องเอากรรไกรมาตัดทิ้งนะครับตัดเล็มทิ้งให้หมดเลยนะครับแล้วก็ฉีดพ่นบีโกของเราทุกเจ็ดวันนะครับรับประกันว่าเดี๋ยวทรงพุ่มงามแน่นอนครับต้นนี้นะครับหากเพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามที่เอกพันไม้ได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง นะครับแร่บีโกของเราบวกกับบีโกสุริออนพัทฉีดพ่นทางใบนะครับตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับสวนทุเรียนชัดเจนเลยนะครับ ชุดนั้นชุดหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับที่เอกพันไม้นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง นะครับยินดีนะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับมีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียนแบบนี้นะครับอาการทุเรียนต่างๆนะครับเราแก้ไขปัญหาให้ครับพี่น้องได้นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับอาการอย่างนี้คือโดนใบ ใบตัดหญ้านะครับเพื่อนๆครับอย่าทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเราต้องทำแผลด้วยเขานะครับการทำแผลของเขาก็เพื่อนๆไปดูในคลิปได้นะครับที่เราสอนไว้แล้วการทำแผลทุเรียนนะครับก็ด้วยแร่บีโกธรรมชาติของเรานะครับสูตรอีออนพัทนะครับชัดเจนนะครับแผลพวกนี้จะหายหมดนะครับถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้นะครับแผลพวกนี้เชื้อราจะเข้าได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็นเป็นแผลใช่เรามาเห็นเฉพาะหน้านะครับเราไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็อย่างนี้ครับเอาแร่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่มีอยู่ในดินเนี่ยครับเอาปิดปากแผลไว้ก่อนนะครับช่วยช่วยเขาไว้ก่อนนะครับเพื่อการบล็อกเชื้อราไว้ก่อนนะครับการไม่ดีฝักแก้นะครับเพื่อนๆอาเคสนี้เดี๋ยวให้เจ้าของเขาทำนะครับเดี๋ยวเราแนะนำให้นะครับก็ส่วนนี้ละ เห็นว่าจะสั่งหลายตันอยู่นะครับทุเรียนหลายร้อยต้นนะครับสี่ห้าร้อยต้นเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะตอบโจทย์ได้ชัดเจนแน่นอนครับยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอน ยาจับใบฮอร์โมนต่างๆไม่ต้องใช้นะครับมาจบที่บริโกของเราอย่างเดียวนะครับสารเสริมประสิทธิภาพ เหนือนาโนห้าเท่านะครับตัวนี้มันนวัตกรรมใหม่นะครับก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้และผู้ฉีดนะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ไว้วางใจเอกพันไม้นะครับสวัสดีครับ